สวัสดีครับ วันนี้ครูวิได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะครับ มีคุณลูกค้ายกตัวนี้นะครับ เอาใส่รถมาถึงบ้านเลยนะ AVANTI อีกแล้วอ่านถูกหรือเปล่านะครับ เป็นเตาไฟฟ้าแบบ3หัวนะครับ หนัก เครื่องใหญ่เลย เครื่องนี้ โมเดลนี้นะครับ IMC 999 นะครับอย่างนี้นะ MC 999 เนี่ย ผมทำมาหลายตัวแล้วนะ โมเดลนี้เครื่องนี้เครื่องยี่ห้อนี้แบรนด์นี้นะครับ คุณลูกค้าบอกว่าเตาหลุมตรงเนี้ยนะครับ มันใช้งานไม่ได้นะ คือ <coughs> เดี๋ยวเราเสียบปลั๊ก ทดสอบเลยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เสียบปลั๊กก็ ไฟขึ้นหมดนะ นี่นะครับ ไฟแสดงผลกระพริบ ก็คือไฟเข้าคือเตาอ่ะมันมี3ตัวจริงนะครับ แต่ว่าระบบไฟเนี่ยมันจะแยกกันนะ ไฟของเตาชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้จะแยกกัน แต่ ตรงแผง control เนี่ยมันจะมีส่วนที่เชื่อมกันอยู่นะครับ คือถ้าเตาใดตัวหนึ่งไม่ทำงานหรือไฟไม่เข้าเนี่ย มันจะใช้งานไม่ได้นะครับ เท่าที่เห็นก็คือเร่งความร้อนไม่ขึ้นนะ เปิดติดแต่ว่าเร่งความร้อนเนี่ยจะเร่งไม่ขึ้นนะ คือหมายว่าถ้าเตาเนี่ย ไฟไม่เข้าอย่างนี้นะครับ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ย ผลก็คือ นะ สองเตาเนี่ยนะครับ กดเปิดเนี่ยจะติดแต่ว่าไม่สามารถที่จะเร่งความร้อนขึ้นได้นะครับ เพราะนั้นมันจะมีส่วนที่เกี่ยวพันกันอยู่ แต่ว่าแผงวงจรไฟฟ้านะครับ มันจะแยกกันนะ ตัวนี้ไฟขึ้น นะครับ ไฟกระพริบก็หมายถึงว่าไฟเข้าเตา นะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า อาการเสียเป็นยังไง อันนี้เป็นกระทะ น่าจะเป็นกระทะเหล็กนะมันเป็นสนิมนะครับ มีคนถูกหลอกซื้อมามาลองใช้ดูนะครับ ตั้งไว้ที่200นะครับ ดูว่าอาการมันจะเป็นยังไงเพราะคุณลูกค้าบอกว่าเตานี้มันเสียนะ อ๋อนี่ไง ขึ้น E0 แล้วนะครับแป๊บเดียว อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นหม้อสแตนเลสนะครับดูว่ายังจะขึ้น E0 หรือเปล่านะครับถ้าขึ้นก็แสดงว่า ไม่ได้เป็นที่คือหม้อตะกี้เนี่ยไม่เกี่ยวแล้วนะครับ ขึ้น E0 เหมือนเดิมนะครับ ขึ้น E0 นะครับ อาการ E0 นะเปิดแป๊บเดียวแล้วขึ้น E0 เป็นเครื่องแรกที่เจออาการนี้ของเครื่องใหญ่ๆอย่างนี้นะอันนี้ก็จะรีวิวให้เพื่อนๆ FC ลูกศิษย์ลูกหาหรือท่านที่ติดตามชมนะครับได้ดูวิธีการซ่อมแล้วก็แนวทางหรือเทคนิคในการคิดวิเคราะห์นะครับถ้าเราวิเคราะห์ได้แม่นยำก็จะซ่อมได้ถูกจุดนะ E0 ก็มีสาเหตุมาจากหลายๆสาเหตุนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสำหรับเครื่องนี้นั้น E0 เกิดจากอะไรนะ ตอนนี้ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ดูสภาพ <laughs> ฝุ่นนี้เต็มหมดเลย เดี๋ยวต้องปัดฝุ่นก่อนอันดับแรกนี่นะครับหลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปัดฝุ่นเป็นอะไรนะครับมันเป็นฝุ่นเฉยๆนะ ก็เอาแปรงปัดออกธรรมดานะครับ จากนั้นก็ ตรวจเช็คนะครับตรวจเช็คตัวนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับ กระทะหรือหม้อนะครับ สำหรับวันนี้อากาศเย็นหน่อยนะครับ ความต้านทานที่วัดได้นั้น ได้ประมาณ70กว่ากิโลนะครับ มันก็จะวิ่งวิ่งหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ เราใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ ก็ ผมวัดดูแล้วนะครับทั้ง2ตัวนะด้านนู้นด้วยตรงนี้นะครับมันเท่ากัน ทำไมต้องวัดก็คือวัดเทียบนะเพราะว่าบางที ถ้าเราสงสัยเราก็วัดเทียบนะ จากนั้นก็เข้าสู่ช่วงของการตรวจเช็คบอร์ดนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่เรา จะต้องตรวจเช็คนะครับหลังจากเราวัดเซ็นเซอร์ ก็คือพวกตัว resistor นี่นะครับผมเรียกมันว่าเป็น resistor ป้อนกลับนะครับซึ่ง ในวงจรที่ผมเขียนหรือลอกออกมาเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น resistor ที่ส่งกลับจากส่วนกำลังเนี่ยนะครับกลับเข้ามาหา IC นะ ในการตรวจเช็คตัวต้านทานนะครับ เราก็ต้องนึกถึงหลักทฤษฎีนะครับเดี๋ยวเราไปดูหลักทฤษฎีนิดนึงนะครับผมรีวิวให้ดูนะเพื่อ สำหรับน้องๆนะ ที่ยังไม่เคยเรียนอิเล็กทรอนิกส์หรือ อาจจะนึกถึง หลักอันนี้ไม่ได้นะครับหรือ ลืมนึกถึงหลัก ทฤษฎีง่ายๆอันนี้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราตรวจวัด resistor ในวงจรนี้นะครับเราไม่ได้ถอดนะฮะ ซึ่งบางคนก็บอกว่า มันไม่แน่นอนนะแต่ว่า วิธีการนี้จะช่วยให้เราหาตัวเสียได้ง่ายขึ้นนะ แท <coughs> นที่เราจะถอดวัดทุกตัวแน่นอนว่า ตัว resistor เนี่ยนะครับเราไม่สามารถ ตัดสินมัน ในแผ่นวงจรได้ก็คือบางคนก็คือต้องถอดออกมาวัดนะ แต่ทีนี้ในการตรวจหาว่าจะต้องถอดตัวนี้ออกมาวัดเนี่ยเราใช้หลักทฤษฎีข้อนี้ก็คือว่า ตัว R หรือ resistor เนี่ย มันจะมีการต่ออยู่อนุกรมกับขนานแล้วก็ผสม ในการต่ออนุกรมเนี่ยนะครับ ก็คือเอาตัวต้านทาน ค่านี้หรือในวงจรคิดว่า R1 นะครับ อนุกรมกับ R2 นะครับ ในการตรวจเช็คก็คือเราเอามิเตอร์วัด คร่อมที่ตัวต้านทานก็คือวัดทีละตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวต้านทานตัวนี้ 10 กิโลนะครับ เราก็ต้องวัดออกมาได้ประมาณราว 10 กิโลนะ ประมาณนะครับ เพราะว่ามันอาจจะขนานอยู่หรืออนุกรมอยู่ก็แล้วแต่นะครับ คือในแผ่นปริ้นแต่ถ้ามันอนุกรมมันจะได้ประมาณ 10 กิโล แน่นอนมันมีค่าผิดพลาดถูกไหมครับ ตัวนี้ล่ะสมมติตัวนี้ 100 กิโล ถ้าเราวัดตัวนี้ก็ต้องได้ 100 กิโลนะครับ ได้ตามค่านะ อันนี้คืออนุกรมนะครับ ดังนั้นแล้วถ้า R อนุกรมนะครับ เราจะวัดได้ตามค่าของตัว resistor หรือตัว R การต่ออีกแบบหนึ่งก็คือการต่อแบบขนานนะครับ ซึ่งการต่อแบบขนานเนี่ย เราเห็นว่าขา resistor นะครับ มันจะต่อถึงกันนะ ก็คือขาฝั่งใดฝั่งหนึ่งต่อถึงกัน เขาเรียกขนานนะครับ ฝั่งนี้ก็ต่อถึงกัน ฝั่งนี้ก็ต่อถึงกันนะ ในเวลาที่ตัวต้านทานค่าเท่ากันก็คือตัวละ 50 กิโลเนี่ย มันก็จะเหลือความทานครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือ ความทานรวม นะ คือเรามิเตอร์วัดชึ้งเข้าไปเนี่ยนะครับ วัดตึงเข้าไปเนี่ยนะ ก็คือ มันก็จะวัด R ทั้งสองตัว ในทีเดียว เพราะว่าขามันถึงกันนะครับ เพราะฉะนั้นค่าความทานที่ขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ ครึ่งหนึ่งของ 50 กิโลนะครับ ก็คือประมาณ 1.2 ของ 50K นะครับ ครึ่งหนึ่งอ่ะนะจะเห็นว่าค่าความทานมันลดลงถูกไหมครับ ถ้าเกิดตัวต้านทาน ไม่เป็นไปตามนี้หรือความทานไม่เท่ากันนะสมมติว่าตัวนี้ 10 กิโลนะ เราวัดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะต้องได้ ประมาณหรือต่ำกว่า 10 กิโลนะครับ นะ อันนี้เราสามารถเขียน อย่างนี้ก็ได้ครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10K นะ ก็คือผลการวัด R ที่ขนานกันอยู่เนี่ยนะครับ ถ้า R ตัวนี้ขนานอยู่กับตัวต้านทาน ค่าที่น้อยกว่า ผลการวัดจะต้องได้เท่ากับหรือน้อยกว่า ตัวต้านทานตัวที่มีค่าน้อยๆนะ มันจะไม่มีทางได้ 50 กิโลแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นยังไง เราก็มาดูตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้วัดคร่าวๆดูแล้วนะ เราวัดคร่าวๆอยู่แล้วดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวต้านทานตำแหน่งนี้นะครับ คือในการตรวจเช็คเนี่ยนะครับ คุณอาจจะไม่ต้องไปอะไรมากก็คือตัวต้านทานมันมีไม่กี่ตัวแล้วนะครับ มันไม่ยากที่เราจะตรวจเช็ค เพราะตัวต้านทานส่วนใหญ่ถ้ามีปัญหาก็คืออยู่ด้านบนนี้นะครับ ตัวนี้เป็น R 5แถบ4นะครับ เป็นตัวต้านทานชนิด 2% หรือค่ามีค่าความผิดพลาด 2% นะ ค่าของเขาคือ 820 กิโล 820 กิโลนะครับ ผมตั้ง มิเตอร์ไว้ที่ 2M หรือ 2 เมกะโอห์มนะครับ นี่นะครับ เข็มมันอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ นะตรงนี้นะครับ แล้วก็ วัด อย่าลืมว่าในการวัด resistor ในแผ่นวงจรเนี่ยต้องวัดสลับ 2 ครั้งนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้วัดได้อ่านคร่าวๆก็ได้นะครับ 690 กิโลนะ ไม่เกิน 820 เห็นไหมครับ จากนั้นก็เปลี่ยนสายสลับข้างในการวัด อีกครั้งหนึ่งนะ ได้ 530 กว่ากิโล แต่ไม่อ่านเป็น 500 คือหน่วยตรงนี้มันเป็นเมกะโอห์มนะครับสำหรับ นายช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นักอิเล็กทรอนิกส์จะต้องรู้หน่วยนะครับ มันเป็นเมกะโอห์มนะครับ เมกะโอห์ม 0.5 เมกะโอห์มก็คือ 500 กิโลนะ อันนี้ต้องแม่นนะครับ พูดแค่นี้ก็คือ ถ้านึกไม่ออกก็ลองไปทบทวนดีๆนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ย วัด ตัวนี้ 820 กิโลเหมือนกันนะครับ 820 กิโลนะครับ วัดขึ้นมา ได้ 840 กว่ากิโล ผมอ่านเป็นกิโลนะครับ หน่วยมันเป็นเมกนะ หน่วยของมิเตอร์ นะ 0.848 เมกะโอห์มหรือ 848 กิโลนั่นแหละนะครับ แล้วก็สลับสายนะ จะเห็นว่าครั้งแรกเนี่ย ครั้งแรกที่วัดตะกี้เนี่ยมันเกินนะ มันเกินไปจากค่าความทาน สลับอีกครั้งหนึ่งก็เกินนะครับ อันนี้บอกอะไรเราใช่ไหมครับ ถ้าตัวต้านทานนะครับ 820 กิโลที่เราเช็คนะครับ มันไปอนุกรมอยู่กับวงจรนะ เวลาเราเอามิเตอร์วัดนี่นะครับ มิเตอร์วัดนะครับ มันก็จะได้ ประมาณ 820 กิโล นะ ประมาณนะครับ อันนี้คือถ้าอนุกรม แต่ถ้ามันไปขนานอยู่ในวงจรนะครับ ถ้าเกิดตัวต้านทาน 820 กิโลตัวนี้นะครับ ตัวที่เราเช็คเนี่ย ถ้ามันไปขนานอยู่กับ วงจรนะครับ มันจะต้อง ได้ค่าความทานรวม น้อยกว่าหรือเท่ากับ820กิโล คือไม่มีทางที่จะเกินจากค่านี้อยู่แล้วนะครับ มีแต่จะต่ำ นะแต่กรณีของตัวต้านทานตัวที่เราเช็ค มันได้ เกินก็คือ847กิโล เดี๋ยวเราจะมาเจาะดูว่าไอ้ตัวนี้มีปัญหาหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวน่าจะประมาณ1วัตต์820กิโลนะ ถอดออกมาเช็คแล้ว หลังจากที่เราเช็คโดยการวัดในแผ่นปริ้นนะครับ เพื่อจะแยกว่า เราควรจะเช็คตัวไหนนะฮะ resistor ในแผ่นปริ้นในวงจรมีเยอะก็จริงนะครับแต่ว่า เราจะต้องมีวิธีการ ดูว่าเราจะเช็คตัวไหนก่อน ไม่ใช่ถอดออกมาวัดทั้งหมดนะ นี่นะครับ ถอดออกมาวัดได้846กิโลนะ ที่มันยืดค่าไม่เยอะเนาะ820ขึ้นมา846กิโลกี่เปอร์เซ็นต์นะใครคิดเลขเร็วๆก็ลองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าตัวต้านทานตัวนี้ค่าคาดเคลื่อนมันคือ 2% นะครับตัวนี้820กิโลแต่ว่าวัดได้847กิโลก็คือคาดเคลื่อนไปนะครับ น่าจะเกินอยู่นะเกิน 2% อยู่ ตัวต้านทาน820กิโลนะครับตัวนี้นะ เมื่อเรา หงายขึ้นมาดูนะครับก็จะเห็นว่า เส้นวงจรของเขาเนี่ย มันจะเชื่อมมาต่อกับตัวต้านทาน อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ซึ่งเป็น ตัวนี้นะครับ ก็คืออนุกรมกับตัวต้านทานอีกตัวหนึ่ง ซึ่ง เราดูจากสีนะครับ ก็เห็นว่าตัวต้านทานตัวนี้คือ330กิโลนะครับ ส้มส้มเหลืองแล้วก็ทอง เป็นตัวต้านทาน 5% นะหรือค่าคาดเคลื่อน 5% ส้มส้มเหลืองนะครับ ก็คือ330กิโลเดี๋ยวเรามาวัดดูตัวนี้ดูว่ามันคาดเคลื่อนไปด้วยไหม ว่าตัวตะกี้เนี่ยซึ่งเป็น R 820กิโลคาดเคลื่อนไป น่าจะเกิน 2% นะครับ แต่ว่า มันจะ ใช่ตัวที่ ทำให้เกิดปัญหา Error หรือเปล่านะครับ เนี่ยมาวัดตัวนี้ดูนะ ตัวนี้330กิโลทำไม ไม่หือไม่อือเลย โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้ตัวนี้ขาด ตัวนี้ขาดนะครับ เนี่ยตอนแรกเราเช็คตรงนี้ปุ๊บ ปรากฏว่ายืดค่าปุ๊บเราดูวงจรปรากฏว่ามันเชื่อมมาเข้ากับตัวต้านทานตัวนี้นะ ซึ่งค่าความทานคือ330กิโลนะ เดี๋ยว ต้องดูหน้าสัมผัสสายมิเตอร์ดีๆด้วยนะเวลาเราวัดนะบางทีหลงทางได้นะ ขยี้มันสักหน่อยนะ ขึ้น OL นี่คือ overload นะครับ overload หรือว่า ขาดนั่นแหละเดี๋ยวถอดมาเช็คดูอีกตัวหนึ่ง เวลาถอดก็ดูขามันพับทางไหนก็แทงสวนนะครับ ตัวนี้มันพับมาฝั่งด้านนี้แล้วก็ ปรับปลายสายปรับปลายตัวดูดตะกั่วนะ แล้วกดสวนเข้าไปนะครับ ครั้งเดียว ทีเดียวจบบางคนก็ว่าโอ้ คุณครูทำง่ายจัง ก็ธรรมดานะครับถ้าชำนาญเนาะ ถ้าใหม่ๆก็กว่าจะถอดออกได้นะ นี่นะครับวัดในแผ่นปริ้นมันขาดนะ เราก็ถอดออกมาวัด เพราะว่า มันไม่แน่เสมอไปนะเพราะว่าบางทีในแผ่นปริ้นมันอาจจะมี ออกไซด์ที่เคลือบขาตัว resistor ไว้นะครับ เวลาเราเอาสายมิเตอร์แตะแล้วมันไม่สัมผัสหรือไม่สนิทนะครับ เราถอดออกมาวัด ถ้าอย่างนี้ก็คือ เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวต้านทาน2ตัว แล้วมาดูว่าผลจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เปลี่ยน resistor ไปแล้วนะครับอันนี้ผมใส่ R 1% ไปเลยนะครับ เพราะว่าผมมี R หรือ resistor ค่าผิดพลาด 1% นะ ตัวนี้800ตัวนี้820กิโล330กิโล เมื่อเปลี่ยนแล้วเราก็มาวัดดูว่า จากหลักทฤษฎีนะที่ว่ามานะครับว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ อันนี้เปลี่ยนตัวใหม่ไปแล้วนะครับ วัดตามนี้นะครับ สายมิเตอร์นะครับอย่างนี้มันได้330กิโลโอห์มนะครับซึ่งไม่เกินจากค่าความต้านทานนะ ต่ำกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ เราก็สลับสายวัดอีกทีหนึ่งก็ได้327กิโล คือไม่เกิน820กิโลนะแสดงว่าตัวต้านทานมันขนานอยู่กับวงจรนะครับ คือจากที่เราดูก็คือตัวนี้กับตัวนี้อนุกรมแล้วก็ขนานอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาวัดดูตัวนี้นะ ตัวนี้มัน330กิโลนะครับ วัดได้249เห็นไหมครับมันจะต่ำกว่าค่าของ resistor นะ นี่นะครับ อย่างตัวต้านทานตัวนี้200กิโลก็เราก็ลองวัดดูนะครับวัดคร่าวๆดูก็ได้นะ มันจะต่ำกว่านะครับได้146กิโล ลองสลับสาย บวกลบหรือดำแดงดูอีกทีหนึ่งนะ ก็ได้เท่ากันนะครับ อันนี้ก็ นี่ก็เดี๋ยวเรา ประกอบแล้วก็ทดสอบเลยนะครับ ว่ามันจะ สำเร็จหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เปลี่ยน resistor ไป2ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่า เครื่องจะเป็นยังไง นะสำหรับเครื่องตัวนี้ถ้าเจ้าของบอกว่าเครื่องเตาด้านนี้เสียนะครับ มันมี3หัวเนาะ สองหัวเนี่ยผมยังไม่ได้ทดสอบเลยนะ ผมทดสอบเตาที่คุณลูกค้าบอกว่ามันเสีย แล้วก็ จัดการตัวนี้ซ่อมเปลี่ยนอะไรไป2ชิ้นแล้วคราวนี้ว่า ผมจะเปิดนะครับ ตอนแรกนี่เปิดแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวจริงๆมันขึ้น E0 นะ อันนี้เปิดแล้วนะครับ เครื่องทำงานละ ตั้งความร้อนไว้ที่สัก 1,200 แล้วกันนะ ก็ดูว่า เนี่ยครับทำงาน นะไม่ขึ้น E0 แล้ว ปกติมันจะขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ เครื่องทำงานไประยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ร้อนนะมันเพิ่งเริ่มนะครับ ผมก็จะสำหรับคนที่ถามว่า E0 เกิดจากอะไร ผมก็จะบอกว่า ระบบเซ็นเซอร์มันนะ ระบบเซ็นเซอร์ ระบบอาป้อนกลับ คือถ้าอยากเก่งก็เขียนวงจรนะครับ เอาเครื่องมาเอาบอร์ดมาแล้วก็เขียนวงจรออกมา มันก็จะทำให้เรารู้ว่าการทำงานของวงจรเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ทดสอบเตาด้านขวามือผ่านไปแล้วนะครับ ก็มาทดสอบเตาด้านซ้าย